ฮัลโหล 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 เมื่อคืน Toilet Tower Defense แล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตมาใหม่ มี unit ใหม่ๆ godly มาใหม่ ultimate ใหม่ๆ แล้วก็ตัว Exclusive ใหม่ๆ นะคะ นั่นคือ The Golden Skibidi นะคะ 399 Robux เป็นแบบ AOE แต่ฟอร์มโฟมยังไม่ได้ซื้อตัวนี้ค่ะ ปล่อยไปก่อนค่ะ เพราะไม่มีเวลาวิ่งวันนี้ภารกิจเยอะ เดี๋ยวเรามาดูใน map ของ Apocalypse นะคะ ที่เราจะต้องสะสม rank นี่นะคะ เพื่อไต่ช้าไต่ rank นะคะ ถ้าติด rank นะคะ มีลุ้นรับ ultimate แล้วก็ของกำนัลมากมายนะคะ ในขณะนี้ค่ะ ถ้าเราเล่นนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์สะสมเจ้าตัววงสีเนี่ย สีฟ้าอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละสะสมคู่กับ TP นะจ๊ะเพื่ออัพเลเวลอัพ rank นะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นเจ้า Ultimate Titan Warlord Clockman ตัวนี้จ้าเปอร์เซ็นต์การออกก็ช่างยากเย็นนะจ๊ะ เหมือนเดิม โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นใน map Apocalypse กันนะคะ เป็น rank PVP นะคะ พอเราเข้ามาเนี่ยเขาจะสุ่มหา map ให้เรานะคะ เป็นการ search for match ให้เรานะคะ บอกเลยว่า map นี้จะขึ้นจะแพ้หรือจะชนะอยู่ที่คู่หูของเรานะจ๊ะและได้ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินนะจ๊ะบางทีเพื่อนของเราเนี่ยมีตัวไม่ดีเข้ามาก็จบเหตุเหมือนกันนะจ๊ะหรือคู่ต่อสู้ของเรามีตัวที่แข็งแกร่งกว่าเราก็สามารถแพ้ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเจอเพื่อนมัวแต่ฟาร์มเงินฟาร์มใจไม่ช่วยกันวางก็ตุยเย่ได้เหมือนกันนะคะ แต่บอกเลยว่าฟอร์มโฟมก็พยายามเล่นแต่เสียเดียวคุณมันเล่นแล้วได้สะสมอีตัวสีฟ้าน้อยมากนะคะ ส่วนค่า TP นะคะ ก็จะได้บวกด้วยนะ เพื่อไต่ rank อันนั้นนะคะ มีบวกนะคะ แต่ว่าถ้าแพ้ก็โดนติดลบนะจ๊ะทุกคนขาค่า TP นะคะ ที่เอาไว้ไต่ rank นะจ๊ะชนะก็ได้ผลบวกนะคะ แต่แพ้ติดลบ TP จ้า นี่จ้ะก็ประมาณนี้นี่เพื่อนของฟอร์มโฟมก็ฟาร์มเงินฟาร์มใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะบางครั้งเข้ามาเจอผู้ต่อสู้พูดเยอะก็มีทุกคนขยันพิมพ์ขยันวางแผนกันทุกคนค่ะ แต่บางคนว่าไม่ได้นะ มีตัวดีๆเข้ามาเจ๋งๆฟอร์มโฟมก็แพ้เหมือนกันนะคะ แต่บางทีก็ชนะแล้วแต่สะสมกันไปนะคะ ส่วนมากฟอร์มโฟมจะได้ใน สีฟ้าเพราะได้สีแดงก็งงๆกับ map เหมือนกันนะคะโดยชินนะนี่นะคะนี่ฝั่งฟอร์มโฟมสีแดงนะคะ ฝั่งคู่ต่อสู้คือสีฟ้านะคะ ส่วนคู่หูของฟอร์มโฟมยังฟาร์มเงินฟาร์มใจอยู่นะคะ อาจจะมีตัวเจ๋งๆแรงๆก็ได้นะคะเลยฟาร์มเงินฟาร์มใจแต่ฟอร์มโฟมก็เสียสละวางเปิดเกมไปก่อนค่ะ ในขณะที่คู่ต่อสู้ก็ยังมีตัว unit มาวางที่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะ ฟอร์มโฟมก็ใส่ฟาร์มเงินฟาร์มใจไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ส่วนมากถ้าผู้ต่อสู้แข็งๆก็ประมาณ wave ที่ 20 นะคะ ก็กว่าจะตุยเย่กัน ถ้าเจอแบบอ่อนๆ unit ไม่ค่อยดีก็ไม่ถึง 20 ค่ะ ก็ชนะแล้ว แต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้แข็งแกร่งก็เอาไม่อยู่เหมือนกันทุกคน เพื่อนๆบางคนมีตัวอะไรนะดิวแมนอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นมีตัวเก่งๆมานะคะ นี่ฟอร์มโฟมก็เสียสละวางมาก่อน เพื่อนคู่หูฟอร์มโฟมก็ปล่อยเขาฟาร์มเงินฟาร์มใจก่อนสงสัยเขาจะมีตัวแจ๋วนะทุกคนคะนี่ค่ะ ฟอร์มโฟมก็สลับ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 ไปค่ะ อันนี้นะคะจะแพ้ชนะอยู่ที่คู่ต่อสู้นะคะ บางทีเข้ามาคู่ บางทีเพื่อนเข้ามาเพื่อนก็เทเราก็มีนะให้เราสู้อีกคนเดียวนะก็งงๆกับชีวิตเหมือนกัน เข้ามาเล่นแต่ไม่ยอมมาเล่นแล้วก็หายเทปล่อยเราคนเดียวเราแพ้เราแพ้เราเสียค่า TP นะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องชนะสะสมเพื่อไต่ rank นะจ๊ะเพื่อไปลุ้นตัว ultimate นี่มีฝ่ายคู่ต่อสู้ของเราเขาก็ทยอยวางทยอยวางอะเนี่ยฟอร์มมาฟูมคงวางเดียวเพื่อนเขาวางดีเจนี่ดีเจทีวีแมนวางไว้ตัวหนึ่งสงสัยเขาจะมีตัวเจ๋งทุกคนได้ยินเสียงรถอาหารไม่ต้องตกใจนะจ๊ะทุกคนนี่อะนี่ไปทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะคะจะช้าจะเร็วอะไรก็แล้วแต่จะแพ้ชนะอยู่ที่คู่ต่อสู้และคู่หูอุ้ย โอ้โห มีหน้าฟาร์มเงินฟาร์มใจนานคู่หูของฟอร์มมาโฟม มีควอนตัมตัว ultimate นี่เองแหม เป็นบุญตาเสีย จริงๆดูสิอ้าว ชนะซะแล้วได้ 15 ได้ชนะแมตช์ได้สะสมมา 15 ได้ค่า TP มา 35 เนี่ยนะจ๊ะ ประมาณนี้จ้ะสะสมไต่ rank ไปทุกคนเห็นไหมพอมีคู่หูดีมี unit ดีก็ทวายหน่อย อ่ะ นี่จ้ะเดิร์ที่ 3 นี่ไงสะสมไปเรื่อยขอรับรางวัลหน่อย โอเค ตัวที่สะสมเมื่อกี้สีฟ้าเลขอะไรไม่รู้ได้แค่68 เอง เดี๋ยวค่อยมาแลกกล่องจุ่ม ก็ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเล่นแบบใหม่นะคะ ส่วนไอตัว Skibidi Golden Skibidi เดี๋ยวขอเวลาไปวิ่งหาตัวถูกก่อนนะไปแล้วจ้ากดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
รับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้
บ๊ายบายจ้า
foraomor กันด้วยนะคะ